วิชาภาษาไทยวันนี้ มาพบกับคุณครูทรงกรดประสงครักษ์ เรื่องคำอุทาน คำอุทานเป็นชนิดของคำในภาษาไทย ซึ่งมีความหมายว่า คำที่แสดงอารมณ์ของผู้พูด ในขณะที่ตกใจ ดีใจ เสียใจ ประหลาดใจ หรืออาจจะเป็นคำที่ใช้เสริมคำพูด เช่นคำว่า อุ๊ย เอ๊ะ ว้าย โธ่ อนิจจา อ๋อ เป็นต้น และจะมีเครื่องหมายอัศเจรีย์อยู่หลังคำอุทาน คำอุทานแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง คำอุทานบอกอาการ และ สอง คำอุทานเสริมบท เรามาดูคำอุทานประเภทที่หนึ่ง คำอุทานบอกอาการ เป็นคำอุทานที่แสดงอารมณ์และความรู้สึกของผู้พูด ดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับ แสดงอาการตกใจ มักจะใช้คำว่า วุ้ย ว้าย แหม ตายจริง ตัวอย่างเช่น ตายจริง พี่โดมมาหา ว้าย ผีหลอก แสดงอาการประหลาดใจ มักใช้คำว่า เอ๊ะ หือ หา ตัวอย่างเช่น เอ๊ะ นั่นใครกัน หา ทำไมมันแพงอย่างนี้ แสดงอาการรับรู้หรือเข้าใจ มักใช้คำว่า เออ อ้อ อ๋อ ตัวอย่างเช่น อ๋อ มันตอบแบบนี้นี่เอง อ้อ ฉันเข้าใจแล้ว แสดงอาการเจ็บปวด มักใช้คำว่า โอ๊ย โอย อุ๊ย ตัวอย่างเช่น โอ๊ย ปูหนีบมือ โอ๊ย ปวดท้องจังเลย แสดงอาการสงสารหรือเห็นใจ มักจะใช้คำว่า โธ่ โถ พุทโธ อนิจจา ตัวอย่างเช่น โถ น่าสงสารเขาจังเลย อนิจจา ภูผาคงหิวแย่เลย แสดงอาการร้องเรียก มักใช้คำว่า เฮ้ย เฮ้ นี่ ตัวอย่างเช่น นี่ ทุกคนฟังฉันหน่อย เฮ้ โทนี่ นายได้ยินฉันไหม แสดงอาการโล่งใจ มักใช้คำว่า เฮอ เฮ้อ ตัวอย่างเช่น เฮ้อ นึกว่าจะโดนด่าเสียแล้ว เฮ้อ โล่งอกไปที แสดงอาการโกรธเคือง มักใช้คำว่า ชิชะ แหม ตัวอย่างเช่น ชิชะ ฉันไม่คุยกับเธอหรอก แหม กลับมาเดี๋ยวนี้นะ คำอุทานชนิดที่สองเป็นคำอุทานเสริมบท คำอุทานเสริมบทเป็นคำอุทานที่ใช้เป็นคำสร้อยหรือเสริมบทต่างๆ คำอุทานประเภทนี้บางคำไม่มีความหมาย แต่เพื่อยืดเสียงให้ยาวออกไป หรือบางคำก็เพื่อเน้นให้กระชับหนักแน่น มาดูตัวอย่างกันบ้างนะครับ เดี๋ยวนี้มือไม้ฉันมันสั่นไปหมด คำอุทานเสริมบทคือคำว่าไม้นะครับ แต่คำหลักคือคำว่ามือ ความหมายก็จะอยู่ที่คำว่ามือเพียงคำเดียว คำว่าไม้ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่เสริมบท หนังสือหนังหาเดี๋ยวนี้ราคาแพงมาก คำอุทานเสริมบทก็คือคำว่าหนังหา ต่อไปเป็นหน้าที่ของคำอุทาน คำอุทานมีหน้าที่อะไรบ้าง หนึ่ง คำอุทานทำหน้าที่แสดงความรู้สึกของผู้พูด เช่น ตายจริง ฉันลืมเอากระเป๋าสตางค์มา โธ่ เธอคงจะหนาวมากละสิ เอ๊ะ ใครกันที่นำดอกไม้มาวางไว้ที่โต๊ะของฉัน สอง ทำหน้าที่เพิ่มน้ำหนักของคำ ซึ่งได้แก่คำอุทานเสริมบท เช่น ทำเสร็จเสียทีจะได้หมดเรื่องหมดราวกันไป เมื่อไรเธอจะหางงหางานทำเสียที เธอเห็นฉันเป็นหัวหลักหัวตอหรืออย่างไร สาม ทำหน้าที่ประกอบข้อความในคำคำประพันธ์ เช่น แมวเอ๋ยแมวเหมียว มดเอ๋ยมดแดง กอเอ๋ยกอไก่ เด็กๆมาลองฝึกทำกิจกรรมเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนกันบ้างนะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อ ลองหยิบสมุดดินสอปากกา มาลองเขียนคำตอบกันเลยนะครับ เรามาตรวจคำตอบกันเลยดีกว่า ถูกกันทุกข้อใช่ไหมครับเด็กๆ เก่งมากครับ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ